ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง โรงเรียนวัดกลางทุกคนนะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับครูโจ้เนาะในวิชาสุขศึกษานะครับ อ่าครั้งที่แล้วนะครับ คุณครูก็สอนไปเนาะในเรื่องของการดูแล อวัยวะภายในของร่างกายนะครับ ครั้งที่แล้วก็จะมีสองอย่างนะครับ หลักๆก็คือ สมองกับหัวใจนะครับ ซึ่งอยู่ เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ในร่างกายจริงๆเนี่ยอวัยวะทุกส่วนในร่างกายสำคัญหมดนะครับอ่าอวัยวะ หลายๆชนิดนะครับในร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถสร้างใหม่ขึ้นทดแทนได้ครับเกิดเสียหายนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ขอเริ่มเรื่องเลยนะเพื่อที่จะให้ความรวดเร็วนะครับ อ่าก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอชมเชยนะครับ นักเรียนที่ส่งงานนะครับทำงานครบส่งนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็ จะมาเรียนเรื่องของปอดนะครับกระเพาะอาหารและก็ลำไส้นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วเนาะนะครับมาดู อวัยวะส่วนที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือปอดนะครับ อันนี้เราเรียกว่าปอดเนาะ ปอด นะครับปอดปอดมีหน้าที่อะไรนะครับ ปอดมีหน้าที่เป็นเหมือนกับ ตัวช่วยสูด ลมนะครับ หรือว่าออกซิเจนเนี่ยเข้าสู่ร่างกายนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับปั๊มลมนั่นเองนะครับเมื่อเรา หายใจเข้านะครับ ปอดก็จะมีหน้าที่ดูด สูดลม สูดออกซิเจนนะครับ เข้าสู่ร่างกายของเรานะครับเมื่อเราหายใจออกนะครับ ปอดก็จะบีบเข้าทำให้ลมหายใจที่เรา หายใจออกไปเนี่ยก็ ถูกบีบออกไปนะครับเพื่อหายใจเข้าเพื่อที่จะให้อะไร ให้เราได้รับออกซิเจนนะครับ ให้เราได้รับออกซิเจน เมื่อเราได้รับออกซิเจนแล้วเราก็หายใจออกนะครับ ก็จะคายก๊าซ ที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือเป็นก๊าซที่เสียออกไปนะครับ เพราะฉะนั้น ปอดเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ในการรับออกซิเจนของพวกเรา เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะดูแลปอดของพวกเราให้ดีนะครับในร่างกายของเราก็จะมี ระบบนะครับดูแลอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ แต่ภายนอกเราก็ต้องดูแลด้วยนะครับ ดูแลยังไงอย่างเช่นอ่ะก็จะมีโครงกระดูกใช่ไหมครับ ข้างในนะครับ ก็จะมีกระดูก ซี่โครงต่างๆเนี่ยคอยดูแลอวัยวะภายในของพวกเราอยู่แล้วกันการกระแทก เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะ ทุบหรือตีบางคนเนี่ยตีอกตัวเองแรงๆหรือทุบอกเพื่อนแรงๆนะครับ ไม่ได้นะ บางทีมันสะเทือนถึงอวัยวะภายในของพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นเล่นกันก็ให้เราระมัดระวังด้วยนะครับอ่าทีนี้อ่าข้างในปอดก็จะมีอ่าเป็นเม็ดเลือดขาวต่างๆนะครับ ที่ช่วยในการฆ่าเชื้อนะครับกำจัดเชื้อโรคนะครับ แต่ว่าเราก็ควรที่จะดูแลด้วยนะครับ จากภายนอกไม่ใช่ว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้างในนะครับ เดี๋ยวก็เกิดอันตรายนะครับ ก็ถ้าเกิดเราสูบบุหรี่หรือว่า สูดควันพิษเข้าไปนะครับ อย่างเช่นควันต่างๆเนี่ยกลิ่นเหม็นต่างๆเนี่ยนะครับ ปอดก็จะนำมาเก็บไว้นะครับ นานๆไปปอดก็จะเป็นมะเร็งนะครับ เป็นมะเร็งก็คือเป็นเนื้อร้ายนะครับ เป็นก้อนกลมๆ เป็น ที่มันกัดกิน เนื้อปอดของเรานะครับ ทำให้ปอดเสียหาย ปอดแหว่งบางคนเนี่ย หมอคุณเป็นมะเร็งหนึ่งข้างนะครับ อย่างเช่นข้างนี้เป็นมะเร็งเป็นจุดดำอย่างเงี้ยนะครับ นานวันมันก็จะยิ่งขยายใหญ่ขึ้น มันก็จะยิ่งลุกลามไปสู่ส่วนอื่นๆนะครับ หมอบางทีก็ต้องตัดปอดไปสักหนึ่งข้างนะครับ บางทีบางคนมีแค่ปอดแค่ข้างเดียวนะครับ อ่า อันนี้เนาะ ก็ระมัดระวังนะครับ อันตรายได้เลยนะครับ เสียชีวิตได้เลยเนาะ บางคนก็เป็นปอดบวม ปอดบวมเกิดจากอะไร เคยได้ยินไหมครับว่าปอดบวม อ่า ปอดบวมหรือว่าปอดอักเสบนะครับ ก็เกิดจากการที่พวกเราเนี่ยอาจจะอยู่ในที่อับชื้น อ่า อยู่ในที่อากาศที่ไม่ค่อยถ่ายเทนะครับ หรือว่ามีน้ำเยอะๆนะครับ ปอดก็เป็นแผลเป็นอะไรพวกนี้ก็ทำให้เกิดการอับชื้นขึ้นมาได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของปอดเนาะ นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูวิธีการดูแลปอดเราบ้าง นะครับ อ่า อันแรก อ่า ปอดอักเสบ อ่า นะครับ ปอดอักเสบหรือว่าปอดบวมเนี่ย อ่า เกิดจากการติดเชื้อนะครับ อ่า หรือว่าคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดปอดติดเชื้อได้นะครับ ปอดติดเชื้อก็จะมีอาการเป็นแผลในปอดนั่นเอง เหมือนกับเราเป็นแผลภายนอกเราทายาได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแผลภายในในปอดในร่างกายของเราเนี่ยเราไม่สามารถทายาได้ ก็จะมีแค่ใช้ยาช่วยหรือ หรือดูแลตัวเองนะครับ ให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้ม ภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับ อ่ะ ทีนี้อาการนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนสังเกตตัวเองนะ นักเรียนเป็นหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้ ให้ช่วยพาไปหาหมอ หนึ่งเลย มีอาการไอ เจ็บหน้าอกขนาดไอ เออ เวลาเราไอเนี่ย เจ็บหน้าอกเลย อ่า ยก เป็นตลอดเลยนะ ไม่ใช่เป็นแค่ อ่า ช่วงป่วยอย่างเงี้ย ช่วงป่วยอาจจะเป็นโรคอื่นเพิ่มขึ้นมาได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นช่วงเนี้ยนะครับ เป็นบ่อยๆ ตื่นเช้ามาแล้วไอนะครับ อ่า เวลาไอก็ปวดหน้าอก ก็สังเกตนะครับ อาจจะเป็นโรคปอดแล้วนะครับ โรคปอดอักเสบแล้ว อ่า มีหายใจ เร็ว มีไหม หายใจ หอบ เวลาวิ่งแล้วหอบนะครับ เด็กส่วนใหญ่เป็นนะ โรคหอบนะครับ ตอนเด็กๆครูก็เป็นนะครับ อ่า วิธีการดูแลโรคหอบเลยนะครับ รักษาโรคหอบเลยก็คือการออกกำลังกายนะครับ ฝึกออกบ่อยๆ ไม่ใช่หักโหมออกนะ ออกทีละนิดทีละนิดนะครับ ให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับ ปอดเราเนี่ยเวลามันทำงานเรื่อยๆนะครับ มันก็จะคงที่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ค่อยออกกำลังกายเลยปอดก็จะไม่ค่อยได้ กระตุ้นนะครับ เราก็จะ เหนื่อยง่ายเวลาเราออกกำลังกายหรือเดินแค่นี้นะครับ คนที่เหนื่อยง่ายหอบนะครับ ดูนะอาจจะมีอาการเสี่ยงของเป็นการเป็นโรคปอดอักเสบปอดอักเสบนี่ถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับอ้าว มีไข้อ่าเรามีไข้ไหมตัวอ่อนมีไข้อ่อนๆมีเหงื่อไหลมีอาการหนาวสั่นอันนี้ก็เป็นอาการเริ่มต้นของอาการปอดนะครับอักเสบมีอาการคลื่นไส้ท้องเสีย ไหมนะครับอ่ามีท้องอืดอาเจียนนะครับท้องอืดอาเจียนถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กเนี่ยก็อาจจะไม่ดื่มนมเด็กเล็กเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะปอดติดเชื้อสูงกว่าเด็กโตนะครับเพราะเด็กเล็กเด็กที่เป็นทารกเนี่ยเขาจะนอนอย่างเดียวใช่ไหมครับเวลาคุณพ่อคุณแม่ป้อนน้ำนะครับป้อนนมอย่างเงี้ยก็อาจจะสำลักเข้าไปติดอยู่ในปอดเหมือนกับเราสำลักน้ำเนี่ยนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนไปเล่นน้ำและสำลักน้ำบ่อยๆเนี่ยอาจจะเสี่ยงอาการปอดติดเชื้อได้นะครับเพราะน้ำบางทีเนี่ยก็อาจจะไม่สะอาดนะครับบางทีเราพอปอดรับน้ำเข้าไปปุ๊บปอดก็จะพยายามบีบออกมาใช่ไหมทำให้เราสำลักออกมาอย่างเงี้ยทำให้ปอดเกิดเป็นแผลได้นะครับเพราะฉะนั้นดูด้วยนะครับเวลาเล่นน้ำเล่นอะไรก็ไม่ควรที่จะเล่นพิเรนพิเรนนะครับไปสระว่ายน้ำสระอะไรอย่างเงี้ยน้ำอาจจะเข้าจมูกแล้วทำให้ปอดเราติดเชื้อได้นะครับ เวลาเราสำลักน้ำเนาะถ้าเกิดต่อไปข้อที่หก ผู้ป่วยสูงอายุอาจจะมีอาการซึม ซึมรู้สึกสับสนอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกตินี่คืออาการของปอดบวมแล้วนะครับจะรู้สึกหนาวๆเนาะส่วนใหญ่นะครับคนที่มีอาการนะครับก็รีบไปหาคุณหมอนะครับวิธีการป้องกันนะครับวิธีการป้องกันเบื้องต้นไม่สูบบุหรี่ไม่สูบบุหรี่ดูแล สุขอนามัยส่วนตัวหลีกเลี่ยงฝุ่นควันเนี่ย สำคัญเลยนะครับช่วงหนึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ก็คือช่วง พี เอ็ม สองจุดศูนย์ นักเรียนจำได้เนาะที่เราใส่หน้ากากกันนะครับทุกวันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เพราะเราเจอโควิดด้วยทุกวันนี้เพราะฉะนั้นพยายามใส่หน้ากากนะครับในช่วงหน้าหนาวเริ่มมาแล้วนะครับก็ มันก็จะเป็นยังไง อ่าจะมีฝุ่นควันมีอะไรต่างๆเข้ามาแล้วนะครับอ่าเป็นหวัดนะครับเออเวลาเป็นหวัดเนี่ยควรรักษาให้หายขาดตั้งแต่เนิ่นๆบางคนเนี่ยเป็นหวัดเอ้ยกินยาอยู่ที่บ้านไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยววันสองวันก็หายเมื่อมันลากยาวขึ้นไปนะครับปอดเราเนี่ย ไม่มีการรักษาใช่ไหมครับคุณครูบอกว่าเราไม่สามารถทายาเองได้เราเป็นหวัดเนี่ยน้ำมูกหรือว่าปอดต่างๆเนี่ยมันก็จะจะหายใจติดขัดใช่ไหมครับ เมื่อนานไป สองวันสามวันยังไม่หายเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ปอดเนี่ยอักเสบได้นะครับอ่าเพราะว่าเชื้อมันอาจจะลงปอดไปแล้วก็ได้นะครับเชื้อโรคเนี่ยอันตรายเลยนะถ้าเกิดเชื้อโรคลงปอดเนี่ยก็เรียบร้อยเลยนะครับมีโอกาสเสียชีวิตหรือว่ามีโอกาสป่วยหนักเนี่ยสูงเลยนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงโดยการออกกำลังกายโดยการรับประทานอาหารนะครับอ่า เนาะอ่ะทีนี้ อ่ะครูพูดไวเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีสามเรื่องเนาะอ่ะสอง ถ้าเกิดใครไม่ทันก็ ให้ไป ดูย้อนหลังนะครับ หรือว่าก็กลับไปดูได้เนาะ นะครับอ่ะต่อไปนะครับ มาทำยังไงให้ปอดของเราแข็งแรงอ่ะหนึ่งเลย ใส่ใจเรื่องสารพิษรอบตัวให้มากขึ้นอ่านี่ก็คือเวลาออกไปที่ที่มีสารพิษ หรือหลีกเลี่ยงเลยนะครับ ที่ที่มีฝุ่นเยอะๆ อย่างเช่นเอ้ยเขาเผาขยะอยู่ อ่าก็ไม่ต้องออกไปเดินดูไปเดินอะไรนะครับ หรือถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆบ้านก็หาแมสหาหน้ากากอนามัยที่มันสามารถกันฝุ่นได้ หรือหลีกเลี่ยงออกไปอยู่ที่อื่นก่อนนะครับ เนาะนะครับอ่าต่อไปหลีกเลี่ยงควันบุหรี่นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องสูบครูบอกแล้วนะครับอ่าเราแค่ได้กลิ่นหรือว่ามีคนสูบอยู่ใกล้ๆก็หลีกเลี่ยงนะครับ อ่ารับประทานอาหารที่มีสารอนุมูลสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ก็คือพวกผักผลไม้พวกนี้สารต้านอนุมูลอิสระก็มันจะช่วยในการซ่อมเซลล์นะครับส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเรานะครับก็จะทำให้พวกเราไม่แก่ด้วยร่างกายของเรา แข็งแรงนะครับ ต่อไปออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายทุกครั้งนะครับบ่อยๆ ออกเป็นประจำออกได้ทุกวันยิ่งดีนะครับ ช่วงโควิดพวกนี้ออกไปวิ่งไม่ได้ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ทำงานบ้านก็ได้นะครับเนาะ ครั้งที่แล้วคุณครูก็ย้ำไปแล้ว ต่อไป ล้างมือให้สะอาด ขณะที่สัมผัสกับสิ่งของหรือพื้นสาธารณะ เพราะมือเราเนี่ยเป็นตัวที่นำเชื้อโรคที่สุดเลยนะครับ ในร่างกาย เขาบอกว่ามือเราเนี่ยเท้าเรายังใส่ถุงเท้ารองเท้าใช่ไหมครับนักเรียน แต่ถ้ามือเราเนี่ยเราไปจับโต๊ะมาจับของมา แล้วเรามาเช็ดจมูก เรามาล้วงปากเชื้อโรคก็เข้าสู่ร่างกายนะครับ โดยมือเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นมือเราเนี่ยยิ่ง มีโควิดอย่างนี้นะครับ นักเรียนก็ควรที่จะต้องล้างหมั่นล้างบ่อยยิ่งขึ้นนะครับ จริงๆเนี่ยปกติก็เมื่อจับอะไรสิ่งของต่างๆ ก็ควรที่จะล้างมืออยู่แล้วนะครับ สังเกตได้เลยคุณหมอหรือพยาบาลเนี่ยเขาจะใส่ถุงมือตลอดเวลา แล้วเขาเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ไม่เปลี่ยนนักเรียน นะครับ เขาก็จะใส่แมสใส่ถุงมือตลอด เมื่อทำอะไรเขาก็เปลี่ยนนะครับ พวกเราไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือก็ได้อยู่บ้าน แต่เราควรที่จะล้างบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรล้างมือเนี่ยดีมากเลยนะครับเราก็มีวิธีแปดวิธีล้างมืออยู่แล้วเนาะที่ติดไว้ที่โรงเรียนนะครับ ใครจำไม่ได้ก็เปิดหาข้อมูลใน YouTube ดูว่าเขาล้างมือยังไงนะให้สะอาดแปดวิธี หรือเวลาล้างไปด้วยถูให้ทั่วๆนับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ ช้าๆนับหนึ่ง สอง สามนะครับ นับไปเรื่อยๆเนาะนะครับ ก็จะทำให้ มือเราเนี่ยไม่เป็นเชื้อโรคนะครับ หลีกเลี่ยงการแออัดในช่วงที่มีโรคระบาดนะครับ เวลา มีโรคระบาดเนี่ยเหมือนช่วงเนี้ยก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ในที่ที่แออัด หรือเวลาปกติก็เหมือนกัน นักเรียนสังเกตดูถ้าเกิดไปอยู่ในที่ที่แออัดเนี่ยหายใจไม่ค่อยออกใช่ไหม เพราะอะไร เพราะว่าทุกคนต่าง สูดออกซิเจนเข้า แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออก นักเรียนคิดดูถ้าเกิดมีหนึ่งคนเป็นเชื้อโรค นะครับแล้วปล่อยออกซิเจนออกมาคนอื่นสูดเข้าไปต่อไปเชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกายเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะอยู่ในที่ที่แออัดนะครับช่วงนี้ยิ่งมีโรคโควิดก็จะเป็นช่วงที่เขาให้ social distancing นะครับก็คืออยู่เว้นระยะห่างนะครับเราก็รู้แล้วว่าเว้นเท่าไหร่เนาะนะครับอ่าต่อไปดื่มน้ำให้สะอาดอ่านี่ก็ช่วยปอดเหมือนกันนะครับอาหารที่ดีๆสิ่งของที่สะอาดจะช่วยร่างกายเราเนี่ยสะอาดด้วยดื่มน้ำบ่อยๆนะดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะครับช่วยปอดได้เหมือนกันเพราะว่าปอดนี่ก็มีเลือดมีอะไรมาเลี้ยงนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องมีน้ำช่วยเหมือนกันนะครับอ่ารักษาความสะอาดอยู่เสมอเสื้อผ้าของพวกเราโดยเฉพาะที่นอน หมอนมุ้งควรที่จะเอามาตากเอามาซักบ่อยๆนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือสองสัปดาห์หนึ่งครั้งต่อพวกนี้นะครับอย่างน้อยๆเลยนะครับควรที่จะเอามาตากจริงๆนะทุกสัปดาห์เลยก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่า เราไปนอนเนี่ยบางบางทีที่นอนเนี่ยมีฝุ่นมีอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเข้าสู่ปอดพวกเราโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นที่นอนเนี่ยก็ควรที่จะล้างบ่อยๆนะครับอ่าไม่ใช่ล้างซักบ่อยๆผ้าปูที่นอนหนักๆก็ควรเอามาตากแดดแล้วก็ทุบมันบ้างนะครับให้ฝุ่นมันออกเนาะนะครับลองดูนะครับอาจจะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นคนที่เป็นโรคหอบเนี่ยเน้นเลยนะครับทำความสะอาดที่นอนเสื้อผ้าบ่อยๆนะครับโอเค อ่ะมาดูทีนี้อาหารที่เราควรกินในการบำรุงปอดบ้างมีผลไม้ต่างๆนี่คือสารผลไม้ที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะครับก็คือช่วยเสริมสร้างเซลล์ต่างๆของร่างกายนั่นเองอ่ามีแครอทมีแอปเปิลมีขิงมีบรอกโคลีมีแคนตาลูปนะครับจริงๆเนี่ยผักและผลไม้ทุกอย่างเลยแต่ผักและผลไม้พวกนี้ห้าอย่างเนี้ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากนะครับห้าอย่างเนี้ยเนาะจะทำให้ปอดเราแข็งแรงนะครับ อ้าวต่อไป เรื่องที่สองนะครับอ่ากระเพาะ อ่ากระเพาะ นะครับกระเพาะ กระเพาะ เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งนะครับที่ใช้ในการย่อยอาหารนะครับเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปสมมติเรากินอาหารเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้ามาจากทางนี้เข้าไปสู่กระเพาะนะครับอ่าแล้วก็กระเพาะเนี่ยก็จะผลิตน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารอย่างเช่นเรากินไก่เข้าไปเราก็ควรที่จะเคี้ยวให้ละเอียดนะครับเพื่อช่วยย่อยถ้าเกิดเรากินไปทั้งชิ้นเลยกว่ามันจะย่อยใช่ไหมอาจจะทำให้เราท้องอืดไปก่อนหรือว่าปวดท้องได้เพราะฉะนั้นเคี้ยวอาหารเนี่ยระบบย่อยอันแรกของร่างกายเลยก็คือฟันนะครับช่วยเคี้ยวอาหารให้เคี้ยวให้ละเอียดที่สุดแล้วก็ กลืนเข้าไปนะครับให้กระเพาะมันย่อยให้นะครับกระเพาะเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมสารอาหารด้วยนะครับอ่ะกระเพาะเมื่อกินอาหารเข้าไปแล้วนะครับย่อยอาหารดูดซึมอาหารเสร็จแล้วกระเพาะก็จะส่งถ่ายมายังลำไส้ใหญ่นะครับเพื่อให้อ่ามันถ่ายของเสียทิ้งนะครับเออลำไส้ใหญ่ก็จะมีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารไปด้วยแล้วก็ ย่อยอาหารไปด้วยนะครับช่วยด้วยนะครับในนี้ที่เป็นเม็ดสีเหลืองๆนะครับก็คือน้ำย่อยของพวกเรานะครับคุณครูอธิบายเร็วๆเนาะเวลาไปเยอะแล้ววันนี้ นะครับอ่ะ วิธีการดูแลกระเพาะอาหารของพวกเรานะครับสังเกตเลยสังเกตวิธีการดูแลง่ายๆถ้าเกิดเกิดอาการเหล่านี้ให้นักเรียนติดต่อแพทย์ด่วนๆนะครับปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นเรอบ่อยกินอาหารแล้วเรอเอิกเอิกนะครับอาเจียนคลื่นไส้เบื่ออาหาร กลืนอาหารก็ลำบากแสบบริเวณท้องลิ้นปี่หน้าอกของพวกเราเนี่ยนะครับบริเวณจุดหน้าอกเนี่ยก็เริ่มเริ่มแสบเนี่ยแสดงว่าหรือว่าอ่อนเพลียนะครับแสดงว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งกระเพาะนะครับ วิธีการดูแลร่างกายของพวกเราเลยเหมือนที่คุณครูบอกนะครับก็คือทานอาหารนะครับอ่อนๆทานอาหารให้ตรงเวลานะครับมาดูวิธีการดูแลกระเพาะเนาะ โรคอาการของโรคนะครับเห็นไหมนะครับเวลาเราเป็นแผลที่กระเพาะตรงเนี้ยนะครับ เกิดจากอาการเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องรู้สึกไม่สบายแสบร้อนที่ลิ้นปี่อืดท้องเนี่ยเราควรที่จะดูแลร่างกายนะครับโดยวิธีการต่อไปนี้นะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเกิดอาการเนี่ยแสดงว่าเรามีโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเราควรไปหาหมอนะครับแต่ตอนนี้เรายังเป็นเด็กอยู่เรายัง กระเพาะยังดีๆอยู่นะครับก็ควรที่จะ ทำตาม ข้อต่อไปนี้นะครับสิ่งที่ควรทำเลยในการดูแลกระเพาะอาหารของพวกเรานะครับ อ้าว หนึ่งเลยไม่สูบบุหรี่ หรืออยู่ใกล้ชิดคนที่สูบบุหรี่ อ่ะเกี่ยวอะไรกับกระเพาะคุณครูบอกว่าสูดอากาศมันก็ไปอยู่ที่ปอดไม่ใช่เหรอจริงๆเนี่ยมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเป็นสารนิโคตินสารพิษต่างๆนะครับที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยนะครับมันก็ลงเข้าไปสู่กระเพาะเหมือนกันนะครับเวลาเราสูด เหมือนอย่างเช่นเราอุดจมูกเนี่ยใช่ไหมนะครับปากเราก็ยังสูดอากาศได้อยู่นะครับปากมันก็ไปลงสู่กระเพาะเหมือนกันอากาศต่างๆนะครับก็จะไปเข้าสู่กระเพาะเหมือนกันบางทีเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดโรคได้นะครับพวกนี้กระเพาะมันเป็นอะไรที่บอบบางนะครับเพราะกระเพาะเนี่ยเป็นเนื้อนะครับที่เป็นหูรูดนะครับมีหูรูดปิดเปิดสองอันนะครับก็มีหน้าที่ในการเหมือนกับถุงนะครับ เอาไว้ใส่อาหารนะครับแล้วก็ย่อยบดอาหารให้ให้ละเอียดนะครับ เนาะอ่ะ สองความตึงเครียด อ่าอย่างเช่นใครเครียดๆเนี่ยบางคนสังเกตเลยเมื่อเราเกิดความเครียด เกิดเรื่องเกิดอะไรไม่ดีขึ้นมาทานอาหารได้น้อยใช่ไหมครับอันนี้ก็ เกิดจากสาเหตุของความเครียดนะครับอันนี้ดูดบุหรี่ความเครียดเพราะฉะนั้นทำร่างกายให้สดใสร่าเริงให้เหมาะกับวัยเด็กของพวกเรานะครับดูอาจจะมีการผ่อนคลายดูนู่นดูนี่นะครับให้ร่างกายเนี่ยเกิดความกังวลเพราะครูบอกว่า กระเพาะอาหารเป็นเหมือนกับถุงหูรูดใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเครียดปุ๊บกล้ามเนื้อมันก็จะหดตัวมันก็จะบีบไม่รับอาหารไม่อยากกินอาหารทำให้เราเบื่ออาหารไปด้วยนะครับอ่ะต่อไป การดื่มชากาแฟ ในเด็กไม่ควรเลยนะครับเพราะว่ากระเพาะเรายังเนี่ยอ่อนแออยู่แล้วก็ร่างกายเราเนี่ย ยังไม่ได้สัดส่วนเต็มที่นะครับถ้าเกิดเราดื่มไปในปริมาณที่ของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยมันไม่เหมาะกับเด็กใช่ไหมร่างกายเราเล็กอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยเนาะบางทีเนี่ยอาจจะ เกิดการ ช็อกการร่างกายเรารับไม่ไหวอย่างเงี้ยนะครับก็เพราะเพราะฉะนั้น ไม่ควรดื่มอยู่แล้วหรือคนที่ดื่ม คนที่เป็นผู้ใหญ่โตๆเนี่ยเขาก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระเพาะได้นะครับพวกชาพวกกาแฟพวกนี้นะครับ อ่าต่อไปรับอาหารรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาอันนี้เป็นบ่อยเด็กๆเกือบเป็นเป็นเยอะเลยนะครับอย่างเช่นโดยเฉพาะอย่างเช่นตอนเช้าตอนเช้าบางคนไม่ชอบทานอาหารใช่ไหมครับเมื่อไม่ชอบทานอาหารก็เกิดอะไรขึ้น อ่าทำให้เกิด โรคกระเพาะได้นะครับทีนี้ก็เป็นแผลเมื่อกระเพาะเมื่อนักเรียนลองสังเกตดูถ้าเกิด อ่า ถึงเวลาอาหารเนี่ยกระเพาะนักเรียนจำไว้เลยนะว่ามันจะย่อยอาหารเป็นเวลาบ่อยๆอย่างเช่นถึงเวลาแล้ว สมมุติว่าเรากินข้าวปกติเรากินข้าวเจ็ดโมงเช้าทุกวัน วันไหนเราไม่ได้กินน้ำย่อยมันก็จะมาย่อยนะครับเพราะว่ามันเรียนรู้โดยอัตโนมัติว่าอ๋อเราต้องกินข้าวเวลานี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เลยเวลาหรือว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาวันนี้กินเวลานี้เวลานี้นะครับน้ำย่อยมันก็จะออกมาทีนี้เมื่อออกมาแล้วไม่ย่อยไม่มีอาหารให้มันย่อยมันก็จะย่อยอะไรกระเพาะของพวกเรานั่นแหละนะครับก็ทำให้เกิดโรคได้เกิดแผลได้เกิดการอักเสบได้เพราะฉะนั้นทานอาหารให้ตรงเวลานะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับอันนี้มาร์กไว้เลยว่าในเด็กเนี่ยต้องทานอาหารให้ตรงเวลานะครับ อ่า การรับประทานยารับประทานของต่างๆนะครับก็ดูดีๆนะก็อาจจะเกิดได้ทำให้เกิดโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะรับประทานยาเองนะครับควรที่จะอยู่ในการดูแลของแพทย์หรือคุณหมอเท่านั้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยบางคนเอ้ยปวดท้องซื้อยาธาตุยาอะไรมากินเองจริงๆไม่ควรนะครับบางทีเนี่ยปวดท้องเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ภายในเราไม่รู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นไปหาคุณหมอดีกว่าเนาะเสียเวลาแป๊บเดียวนะครับให้คุณหมอวินิจฉัยโรคก่อนแล้วเราถึงค่อยกลับมานะครับบางคนเนี่ยโอ้ยปวดท้องจะแย่แล้วโอ้ย ไม่ไหวนะครับเหมือนกันที่โรงเรียนถ้าเกิดใครปวดท้องเนี่ยส่วนใหญ่คุณครูสังเกตดูได้เลยคุณครูจะพาไปหาคุณหมออย่างเดียวนะครับไม่ค่อยให้ทานยากินเองนะมาเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเกิดทำให้ถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ยอาจจะเกิด เลือดออกในกระเพาะกระเพาะอักเสบกระเพาะทะลุกระเพาะทะลุนี่หนักเลยนะกระเพาะทะลุลองคิดดูถ้าเกิดกระเพาะทะลุเป็นรูอย่างเงี้ย น้ำย่อยมันก็จะออกมาข้างนอกนะครับอันตรายเลยถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับหรือกระเพาะอุดตันบางทีเนี่ยเรากินอะไรที่มันก้อนใหญ่ๆขึ้นไปลองลองสังเกตดูถ้าเกิดกินอะไรที่ก้อนใหญ่ๆเออกินไก่ไปทั้งชิ้นเลยรวมกระดูกไปด้วยไปติด กระเพาะติดหลอดลมติดอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้เกิดเสียชีวิตได้เลยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นดูแลดีๆด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะของพวกเราเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นการดูแลกระเพาะนะครับอืม อ้าวต่อไปนะครับเรื่องของลำไส้อันนี้เรียกว่าลำไส้นะครับเนี่ยอ่ะลำไส้ก็จะต่อกับกระเพาะนะครับก็จะมีหน้าหน้าที่รับอาอาหารที่มันย่อยมาแล้วนะครับสมมุติว่ากระเพาะมันบีบบดย่อยมาเรียบร้อยแล้วก็จะมาสู่ลำไส้นะครับลำไส้ก็จะมีหน้าที่ดูดสารอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปเนี่ยยิ่งอาหารมีประโยชน์ลำไส้ก็จะดูดนะครับเพราะฉะนั้นอ่าลำไส้เนี่ยเมื่อดูดเสร็จแล้วมันก็จะปล่อยไหลลงมาลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่เนี่ยเส้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับสู่ ทวารหนักของพวกเราหรือสู่ก้นของพวกเราก็จะออกมาเป็นอุจจาระนะครับเนาะนะครับส่วน ลำไส้เล็กนะครับมันจะลำไส้ก็จะมีสองแบบเนาะลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้เล็กลำไส้เล็กก็จะมีหน้าที่ดูดสารอาหารที่พวกเรากินเหมือนกันนะครับอ่าก็จะมีส่วนหนึ่งที่อ่าอยู่ด้านขวามือเราเรียกว่าติ่งตรงเนี้ยนะครับอ่าติ่งตรงนี้เราเรียกว่าไส้ติ่งนะครับไส้ติ่งเนี่ยเป็นปลายท่อนะครับปลายท่อของลำไส้ของพวกเรานะครับถ้าเกิดมันยาวหรือว่ามีสารมีเศษอาหารไปอุดตันเนี่ยทำให้เกิดไส้ติ่งอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาคุณหมอก็จะแนะนำให้มันให้ตัดทิ้งนะครับให้ตัดทิ้งบางคนเนี่ยก็ผ่าตัดไส้ติ่งไปแล้วบางคนก็ยังไม่ผ่าตัดก็อันตรายนะครับถ้าเกิดไส้ติ่งแตกก็อาจจะถึงชีวิตได้เลยนะครับปวดมากนะครับคุณครูก็ยังไม่เคยเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไส้ติ่งตัวเนี้ยเนาะถ้าเกิดนักเรียน ป้องกันไม่อยากให้เป็นไส้ติ่งนะครับอ่าก็พยายามทานอาหารที่ไม่มีกากอาหารเยอะจนเกินไปนะครับหรือทานอาหารที่มันย่อยง่ายนะครับก็จะช่วยเนาะในการดูแลไส้ติ่งเราด้วยหรือเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนที่จะกินก็ดีมากนะครับก็จะลดการเป็นไส้ติ่งไปได้นะครับอ่าต่อไป นะครับเพื่อความรวดเร็วเนาะอันนี้เลยเวลามาเยอะแล้วอันนี้นะครับจริงๆครูกะว่าประมาณยี่สิบนาทีนะครับวันนี้ยี่สิบสามแล้วอ่ะ ภาวะเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้นะครับให้สังเกตตัวเองถ้าเกิดมีอาการดังต่อไปนี้ถ้าเกิดคนที่มีอาการต่อไปนี้นะสังเกตเลยเรามีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้แล้วอ่ะหนึ่งมีอุจจาระ ปนเลือดมีเลือดผสมมาใน อ่าอุจจาระของพวกเรานะครับอ่าเป็นเป็นหายหายเนี่ยเกินสองสัปดาห์เนี่ยให้ไปสังเกตได้เลยว่าเรามีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้นะครับให้ไปหาคุณหมออ่ามีท้องเสียสลับกับท้องผูกถ่ายไม่สุดถ่ายแล้วรู้สึกไม่สุดเหมือนมีอะไรอยู่ในท้องมีอ่าถ่ายแล้วอยากไปถ่ายต่ออย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งลำไส้นะครับรู้สึกอ่อนเพลีย อ่ารู้สึกอ่อนเพลียไหมร่างกายเราโอ้โหรู้สึก นอนเหมือนไม่ค่อยสนิทเลยตื่นต่อให้นอนเยอะแต่ตื่นมาก็รู้สึกอ่อนเพลียแสดงว่าร่างกายของเราเริ่มแย่แล้วนะครับอ่า คลำบริเวณท้องบริเวณท้องของพวกเราเนี่ยนะครับอ่าก็จะมีก้อนเนื้ออยู่แสดงว่าเรามีโอกาสแล้วนะครับลองคลำคำดูเนาะจับจับดูท้องท้องเรามีก้อนแข็งๆไหมนะครับอ่ามีอาการซีดโลหิตจางผิวซีดขาวอ่าเป็นโรคโลหิตจางไปด้วยก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งลำไส้นะครับ ลักษณะอุจจาระเรียวยาวผิดปกตินะครับ ก็คือจะ อุจจาระของเราเนี่ยจะเป็นก้อนๆเป็นหยักๆใช่ไหมครับ เพราะมันมาตามลำไส้เนาะ ถ้าเกิดมันถ่ายแล้วเป็นเรียวยาวมาเลยอ่าก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ เพราะว่าอ่าลำไส้มันก็จะไม่บดไม่ย่อยอาหารนะครับ ลำไส้มันจะไม่ใช่ไม่ใช่ย่อยอาหาร มันจะไม่ช่วยดูดซึมสารอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะถ่ายออกมาเลยนะครับ ก็จะทำให้ลำอุจจาระของเราเรียวยาวนี่แสดงว่าผิดปกติแล้วน้ำหนักลด เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน พวกนี้นะครับ ต้องไปพบแพทย์นะ ต้องไปหาคุณหมอเลยนะครับ อย่างด่วนเนาะ ใครที่มีอาการดังต่อไปนี้ก็จำไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราเกิดเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูแลลำไส้ใหญ่กันนะครับ ทำยังไง หนึ่ง ขับถ่ายเป็นเวลาเหมือนกับ กระเพาะเลย กระเพาะเนี่ยต้องทานเป็นเวลา ส่วนกระเพาะอาหารต้องขับถ่ายเป็นเวลา อย่างเช่น เจ็ดโมงเช้าของทุกวันนะครับ เราก็จะต้องไปถ่ายให้ตรงเวลาของพวกเรานะครับ เออ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะปรับ เวลาให้มันเหมาะสมอยู่แล้วใช่ไหมครับ กับการถ่ายการขับถ่ายเนี่ยก็ให้เป็นเวลานะครับ ทำให้กิจจลักษณะ กิจส่วนตัวเนี่ยให้เป็นกิจจลักษณะนะครับ ให้เป็นเวลา ทานอาหารที่มีกากใยอาหารให้เพียงพอ ให้มีไฟเบอร์ เออก็อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นผักผลไม้ที่มันเป็นใบ ใบเขียวผัก อ่า ข้าวโพดอย่างเงี้ยมีไฟเบอร์นะครับ ส้มอย่างเงี้ยทาน เออนะครับ ไม่ใช่เฉพาะน้ำมันนะ ทานทั้งเนื้อมันเลยนะครับ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์หรือกากใยอาหารก็คืออาหารสิ่งที่มันไม่ค่อยย่อยนะครับ มัน มันก็จะไปช่วยเกาะอยู่นะครับ เกาะอุจจาระเราให้เป็นเส้นใยอาหารเกาะอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราทานเฉพาะแป้งเฉพาะเนื้อสัตว์เนี่ย มันท้องเราจะผูกสังเกตง่ายเลยนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดเราทานอาหารที่มีไฟเบอร์ มีกากใยอาหารเยอะๆเนี่ย มันก็จะไปช่วยในการย่อยของพวกเรา การถ่ายของพวกเราเนี่ย ทำให้ถ่ายสะดวกนะครับ ทำให้อุจจาระเราเป็นก้อนที่ปกตินะครับ อ่ะ ต่อไปหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้ท้องผูก อ่า หลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้ท้องผูกคืออะไร อ่ะ ก็คือทานอาหารที่ อ่า มีโซเดียม มีความเค็มเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือ หรือว่าทานอาหารที่ อ่า มันแห้งๆ ดูดซึมน้ำอย่างเงี้ยนะครับ หรือทานแต่เนื้อสัตว์ ทานแต่แป้ง ไม่ทานผักผลไม้เลย ก็ทำให้เกิดท้องผูกได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรที่ทานพวกผักผลไม้เนี่ยในปริมาณที่พอเหมาะด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทานแต่เนื้อสัตว์ ทานกินแต่ข้าวกับเนื้อสัตว์อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้นะครับ ก็ต้องทานให้ครบห้าหมู่เนาะ ที่สำคัญ ดื่มน้ำให้เพียงพอและเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำ ก็คือ อ่า เวลาเราเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ย มันก็จะช่วยในการระบบย่อยใช่ไหมครับ เพราะว่า อ่า ลำไส้ของเราเนี่ยก็ได้ขยับ ได้ อ่า ได้เคลื่อนไหวตลอดนะครับ ก็ทำให้อุจจาระของเราเนี่ยก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะช่วยให้น้ำเนี่ยก็มีส่วนอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะ น้ำเนี่ยก็ทานให้ครบนะครับ แปดแก้วต่อวันเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า งานของวันนี้นะครับที่คุณครูได้สอนไปเนาะเกี่ยวกับการดูแลสามอย่าง หนึ่ง ปอด สอง กระเพาะอ่า สาม ลำไส้นะครับก็จะมีใบงานใบนี้นะครับหลายคนทำแล้วนะครับคุณครูก็ขอชื่นชมเนาะถ้าเกิดทำแล้ววันนี้ก็หมดงานแล้วนะครับนักเรียนก็ดูวิดีโอด้วยให้จบนะครับอ่าส่วนใครที่ยังไม่ทำนะครับหลายคนก็บางคนก็ยังไม่ได้ทำก็ทำให้เสร็จนะครับใบงานเรื่องนี้สามอย่างเหมือนกับครั้งที่แล้วนะครับวันนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็ส่งถามมาได้นะครับในไลน์กลุ่มนะครับของปสองเนาะเดี๋ยวคุณครูจะให้คุณครูมุกอ่านให้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตอบให้เนาะก็หวังว่านักเรียนคงได้ประโยชน์นะครับได้เรียนรู้จากสิ่งที่คุณครูสอนเนี่ยนะครับใครที่ดูไม่ทันได้ไม่ได้เรียนคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่นะครับก็ตามงานนิดนึงนะครับก็หลายๆคนก็ส่งแล้วหลายบางคนก็ยังไม่ได้ส่งนะครับก็คนที่ดูไม่ทันก็กลับมาย้อนดูย้อนหลังได้นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนบ่ายก็เจอกันอีกเนาะในชั่วโมงเทคโนโลยีนะครับ